The best in life for
Size two dollars. Hmm. Too bad I can't eat.
ทุกคนรอคิว McDonald's นั่นนะคะอู้รอคิวยาวมากเลยเนาะ Too much queue on the line. มีสองที่นะคะ ที่หนึ่งที่สอง พวกรถเข้าที่สอง มันยาวมากจริงๆ McDonald's เพราะข้างในไม่เปิด ก็เลยต้อง drive thru นะ ก็ข้างหน้าเนาะจะไปก่อนอ๋อทะเบียนรถสวยข้างหน้า เราจ่ายเงินตรงจุดนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปรับออเดอร์ที่จุดที่สองเนี่ยแหละค่ะ ชีวิตในอเมริกา เขาก็จะส่ง
Uh,
ดื่มมาให้นะคะ
Thank you.
Wait, what?
Uh, if they ain't got it already yet.
อ๋อเฟรนช์ฟรายขายดีมากนะคะ เฟรนช์ฟรายขายดีมากๆ แล้วก็นี่จะเป็น What is strawberry?
Supposed to be strawberry watermelon.
Strawberry watermelon นะตัวนี้ก็จะเป็น Diet Coke นะคะ ของ McDonald's ก็รอเฟรนช์ฟรายไป เราได้เฟรนช์ฟรายแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่เนาะ อันนี้ก็คือเฟรนช์ฟรายไซส์ใหญ่นะคะ เราชอบเฟรนช์ฟรายที่ McDonald's นะคะ ที่ประเทศไทยก็มีนะคะ เฟรนช์ฟราย McDonald's เราชอบแบบนี้นะคะ มันอร่อยเนาะ ทั้งหมดนี้สองแก้วเนาะ สตรอเบอรี่ watermelon แล้วก็ Diet Coke เฟรนช์ฟรายไซส์ใหญ่สองอันก็สิบสามเหรียญนะคะ ก็ไม่เยอะเนาะ คนธรรมดาเขากินกันนะคะ คนรวยก็บอกว่ากูก็กิน <laughs> โอเคนะคะ ไม่ดราม่ากันเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ How you feel, honey? Oh, you feel very good, huh? After you drink it. Yeah, you have too much sugar. Look at you.
สามีไม่ค่อยชอบนะคะ ปิดเพลงเขา จ้ะ McDonald's อ๋อเขาได้เบอร์เกอร์มาด้วยนะคะ ถึงว่ามัน จะสิบสี่เอกได้เบอร์เกอร์มา ให้เมียกับลูกนั่งกินเฟรนช์ฟรายนะคะ เรามานั่งรอรับ ชุดจาก เมซี่เนาะรถออเดอร์ไว้ แล้วก็ เดี๋ยวเขาจะเอามาส่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโรสกับเมเลนาด้วยนะคะ กับครอบครัวเราเนาะ ขอบคุณทุกเพจทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ จาก ทุกคนนะคะ